ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม project kaiju นะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนเกมนิดนึง นี่วันนี้เราก็อยู่กับนี่ Godzilla 2021 นะครับ หรือว่า Titanus godzilla นั่นเองนะครับ หรือว่า gojira นะครับถ้าใครจะเรียกอะไรนี่ตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนตรงนี้แบบเต็มแล้วนะครับ นี่แล้วก็นะครับ อันนี้ก็เลยเป็น remodel เอ๊ะมันไม่ใช่ remodel สิรีวิวเออนะครับอันนี้คือท่าแรกการ ตบ นี่ครับเราก็จะเอาหางฟาดอย่างนี้ แล้วก็ท่า Z นี่จะเป็นแบบนี้ อุ้ย <laughs> ลอยได้ด้วย นะครับ นี่แล้วก็นี่ X X จะเป็นการเอาหางฟาดรอบๆตัวนะครับ แล้วก็ C จะเป็นการพ่นลำแสง นี่ เห็นจะเป็นประมาณนี้ แสงก็จะประมาณนี้นะครับในมือถือแสงอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยว เนี่ยประมาณนี้ นี่ นี่ประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบจับได้หรือเปล่านะเนี่ย G อ๋อเนี่ยจับได้จับได้ แล้วก็เท่าที่ผมดูมันจะมีโหมดคลานด้วยนี่ไงนี่ แล้วก็จะเป็นโหมดคลานก็จะคลานคลานพื้นเลยนะครับ ตามชื่อเลย นี่แล้วก็ กระโดดกัด ครับพอคลิกมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ แค่กระโดดกัดแล้วก็ X เอาหางฟาด C กระโดดตบ <laughs> แล้วก็ข่วนนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะไม่มีท่าจับนะครับเนี่ย จะมีแค่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือท่าแบบท่าสูงสุดนะครับไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแบบท่าไม้ตายแล้วกันนะ ครับ ก่อนที่จะดูท่าไม้ตายนะครับนี่ อันนี้คือท่าคำรามนะครับ โอ้เสียงดัง <laughs> เสียงดังค่อนข้างเสียงดังนะครับในนี้ นี่ครับ ใช้ท่าไม้ตายแล้วอ๋อ ท่านี้ อุ้ย <laughs> โอเคนึกว่าภาพจะไม่มาซะแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพ่นลำแสงลงพื้นเลยก็จะได้พลังงานน่าจะเยอะอยู่นะครับ เอ้ยได้ G เซลสิอะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือวิธีฟาร์มเราต้องทำลายตึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเก็บไปตรงอันนี้ให้เต็มนะครับ อุ้ย เกือบตก map แล้ว แล้วทุกคนคิดยังไงกันกับโมเดลใหม่ของ ทางเกมของเขานะครับเนี่ยของ project kaiju แบบเวอร์ชัน4.0 นะครับ อ๋อไม่ได้ <laughs> ลืมไปมันลืมไป Roblox ในเครื่องผมมันอัปเดตแล้ว ก็เลยพับหน้าจอแบบตอนเดิมไม่ได้ละ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโมเดลใหม่ก็จะค่อนข้างเท่เลยแบบเท่เลยอุ้ยอุ้ยมืดแล้ว มืดเร็วมืดค่อนข้างเร็ว เมื่อกี้ก็เช้าเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับกับ Godzilla ของเรา Titanus gojira หรือว่า gojira นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งก็คือต้องให้เลือดแบบ 30%ลงไปนะคะ มันจะเป็นร่าง Thermo Godzilla นะครับ แต่แบบวันนี้เราแบบยังไม่ได้ไปเซิร์ฟปกติครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ VIP ของผมนะครับ เป็นเซิร์ฟฟรีนะครับ ถ้าใครอยากลองมาเล่นก็เล่นได้เลยนะครับ เกมไคจู เอ้ยไม่อยากพูดผิด <laughs> พูดว่าไคจู project kaiju นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้โมเดลก็จะแบบสวยมากเลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ อันนี้กันบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย See you again.